สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆสาวกกระบะปิกอัพสี่ประตูกันบ้างดีกว่าวันนี้เป็นเจ้าตลาดอย่างโตโยต้าเลยเราเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ขับได้ทั้งชายหญิงครับปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้วนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบสอง Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Entry PRERUNNER Double Cab Auto ไม่ สามหมื่น โตโยต้า Hilux Revo ครับสุดยอดกระบะว้ายเอาใหม่ โตโยต้า Hilux Revo ฮะสุดยอดรถกระบะขวัญใจคนไทยนะครับเป็นเจ้าตลาดเลยวันนี้เป็นตัวสี่ประตูยกสูงนะฮะหรือที่เรียกว่า PRERUNNER และที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้เพราะฉะนั้นใช้งานได้ทั้งชายหญิงครับแล้วเป็นโฉมล่าสุดโฉมปัจจุบันเลยนะฮะหรือที่เรียกว่าหน้าบึ้ง Minor Change เรียบร้อยครับคันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวเลยนะฮะโมเดลผลิตเนี่ยอาจจะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จริงนะฮะแต่ว่าเจ้าของท่านแรกนี่ออกรถต้นปี สองพันยี่สิบสอง เลยฮะมาด้วยค่าตัวรถใหม่ป้ายแดง แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ สามหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะก็เรียกว่าเหมาะสำหรับใครที่อยากได้รถที่แบบว่าคันเดียวจบใช้ได้ทุกอย่างเหมาะสำหรับทุกสภาพพื้นผิว ของประเทศไทยรวมถึงหลายพื้นที่บางทีอาจจะต้องลุยน้องลุยน้ำนะฮะก็สบายเลยเพราะว่าเป็นตัวยกสูงใช้งานได้ครบจบแล้วก็ยังอึดถึกทนเหมือนเดิมที่สำคัญค่าดูแลค่า maintenance ค่าซ่อมบำรุงถูกมากๆเลยนะฮะเรื่องการเก็บสีเจ้าของเดิมก็อาจจะเคยมีเคลมมีเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะวันนี้ที่เข้ามานี่คือมาจากเจ้าของเดิมเลยเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่าสภาพเป็นยังไงสวยขนาดไหนนะฮะมากระจังหน้า Minor Change แล้วหรือหน้าบึ้งนั่นเองมันจะดูบึ้งบึ้งหน่อยนะฮะด้านในฮะสีดำเงานะโลโก้ยังใหญ่เต็มฝ่ามือเหมือนเดิมล้อมกรอบด้วยโครเมียมดูหล่อๆดูไฮโซแบบนี้เลยสวยมากนะครับไฟหน้าฮะแม้ว่าจะเป็นตัว Entry ก็จริงนะแต่ยังได้ไฟเอ่อโปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็ได้ไฟ Daytime แอล อี ดี ด้วยและโคมไฟก็ยังสวยยังใสยังดูดีนะครับด้านล่างไฟตัดหมอกไม่มีนะฮะเป็นตัวเริ่มต้นก็จะเป็นฝาพลาสติกเรียบๆไปนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งได้โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี ไฟตัดหมอกนั้นไม่มีนะครับอ่ะล้างขึ้นมาแล้วฮะ ฝาโปร่งดูแล้วก็โอเคนะใช้ได้เท่าที่ดูค่อนข้างโอเคขี้นกมีไหมมีบางๆนิดเดียวแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดชิ้นนี้ก็ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะไม่ต้องไปยุ่งอะไรมีลักยิ้มเบาๆตรงนี้นิดเดียวแต่ดูแล้วน่าจะดูดได้นะฮะเดี๋ยวเรียกช่างลักยิ้มมาดูดให้นะครับกันชนล้างขึ้นมาแล้วสีสันโอเคฝั่งนี้ใช้ได้ มีรอยขีดข่วนนิดเดียวตรงนี้เดี๋ยวเก็บสีให้นะฮะสำหรับบริเวณนี้เดี๋ยวเก็บให้ส่วนที่เหลือขออนุญาตขัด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 ไปอย่างเดียวแล้วกันนะฮะอ่าช่วงล่างด้านหน้านะฮะมุดลงไปเป็นไงก็ยังสวยเดิมใสนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับสวยๆภาพรวมแถบขวาครับสีสันเจ้าของเดิมให้เรามานะฮะเออสวยเลยครับเรียบร้อย นะฮะเรื่องของการเก็บสีเจ้าของเดิมก็แจ้งว่าอาจจะเคยมีเก็บมาบ้างนะฮะตามสไตล์รถใหญ่ นะแต่วันนี้เขาให้มาก็ใช้ได้นะฮะ สีสันโอเคเลยดูแล้วแถบนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นะเดี๋ยวแถบนี้ก็ขัดสีไปอย่างเดียวแล้วกันดูแล้วก็ไม่ได้มีรอยอะไรใหญ่โตนะครับบันดงบันไดของเดิมโรงงานยังอยู่ในสภาพดีมือจับเป็นโครเมียมนะฮะมีเบ้ารองกันรอยมาให้เราด้วยขอบคุณมากเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยกระจกข้างรุ่นนี้จะเป็นโครเมียมนะฮะมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆด้วยนะฮะหลังคาโอเคฮะใช้ได้เรียบร้อยดูแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเคาะไปยังบางไซส์เดิมนะฮะ ล้อแม็กโอ้เท่เลยเป็นแม็กไฮเปอร์สีเทาดำนะฮะสวยมากนะครับลายเอ่อหกก้านใหญ่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับอ๋อมีถลอกเบาๆนิดเดียว แต่ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดอะไรปล่อยผ่านตามธรรมชาติไปเลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนิดเดียวยางเจ้าของเดิมให้มา Bridgestone Dueler All Terrain เบอร์ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะฮะก็พร้อมตัวรถนะฮะปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ดอกยังเหลือเยอะฮะวิ่งแค่ สามหมื่น โลดอกยังสวยมากดอกลึกดอกเต็มดอกสวยอีกสามปีได้แน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ล้อหลังขวาสวยสมบูรณ์เลยครับไม่มีถลอกไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเรียบร้อยนะฮะยางพร้อมตัวรถฮะปลายปียี่สิบเอ็ดดอกลึกดอกเต็มดอกสวย อีกสามปีได้แน่นอนใช้กันอีกยาวซุ้มล้อชัดซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำจากตรงนี้มองเห็นเลขตัวถังด้วยนะฮะ เอ็ม อาร์ ศูนย์ ลงท้ายด้วย สี่หกเก้าหนึ่งเก้าแปด นะครับโครงสร้างกันต่อนะฮะ ประตูหลังขวาเปิดมาแล้วฮะลูกยางยังค่อนข้างเหนียวมากนะครับ อึ๊บเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูสวยแห้งเดิมใสจากโรงงานไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำนะครับอ่ะเสากลางขวาฮะลูกยางค่อนข้างเหนียวมากเป็นอาร์คสวยงา ม ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมหมดไม่มีขยับไม่มีถอดน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดนะครับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นเลย เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์คอึ๊บโอ้โหลูกยางเหนียวมาก ไม่ค่อยมีใครดึงอะผมน่าจะเป็นคนแรกที่ได้ดึงนะเม็ดอาร์คจะเหนียวไปไหนเม็ดอาร์คสวยงาม อ่ะด้านล่างนิดนึงนะเม็ดอาร์คอยู่อยู่ไหมอยู่ครบ อ่ะซอกในเดิมหมดนะแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับด้านหลังกันต่อนะฮะคันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของเดิมมากโอ้โหติดตั้งตัว ฝาปิด top up ไฟเบอร์มาเลยนี่หลายหมื่นนะตัวนี้นี่แล้วยังสวยมากของแครี่บอยด้วยนะฮะนี่สวยเลยฮะ อ่ะฝาท้ายเขาให้มาก็โอเคใช้ได้นะฮะ ดูแล้วเรียบร้อยดีสวยเลยหล่อเท่พร้อมลุยเลยนะสายท่องเที่ยวนี่ชอบแน่นอนไฟท้ายฮะ ตัว minor change หน้าตาแบบนี้เลยซ้ายสวยฝาท้ายโอเค สวยเลยฮะ ขวาก็สวยนะครับมันกันชนเจ้าของเดิมซื้อติดเพิ่มมาให้เราขอบคุณมากมีเซ็นเซอร์ด้วยโอ้โหเรียกว่า สวยเลยอ่ะเด่นมากนะครับอามุดกันหน่อยฮะ ด้านล่างเป็นไงล้อไหลยังอยู่ไหม ล้อไหลยังอยู่ดีนะครับแหนบชัสซีเพลาล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเปิด top up ให้ดูหน่อยแล้วอ่ะ step แรกยกอย่างนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวให้ดูฝาท้ายก่อนแล้วกันนะ ฝาท้ายเดิมหมดนะฮะ สี่ แอล คมกริบเลยตะเข็บเม็ดอาร์คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันนะฝั่งนี้ สี่ อาร์ คมๆนะพื้นปูกระบะยังสวยมาก ดูแล้วใช้งานส่วนตัวทั่วไปไม่ได้บรรทุกอะไรรุนแรง และที่เยี่ยมไปเลยคือไอตัว top up นี่หลายหมื่นนะฮะแล้วเป็นระบบไฟฟ้าไฮดรอลิกด้วยนี่ ไฮโซ สุดยอดเนี่ยสายท่องเที่ยวชอบแน่นอนนะครับแถบซ้าย แถบนี้สวยเลยนะฮะเนียนกริปฮะเนียนกริปสวยเลยนะฮะ สีสันให้เรามานะ ขนแมวมีไหมมีบ้างบางๆแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่ไม่ต้องไปทำอะไรปล่อยมันไปนะเคาะไปผิวเขายังบางใช้ได้ทุกชิ้นนะฮะบันดงบันไดของเดิมโรงงานยังสวยดูดีมือจับโครเมียมมีเบ้ารองกันรอยให้ฟิล์มกันสาดเรียบร้อยเลยกระจกข้างโครเมียมไฟเลี้ยวเช่เช่นะล้อแม็กหน้าซ้ายสวยสมบูรณ์ ไม่มีริ้วไม่มีรอยยางปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมตัวรถดอกเหลือเยอะมากดอกสวยดอกเต็มซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะล้อหลังซ้ายก็สวยสมบูรณ์ไม่แพ้กันไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร ยางยังสวยมากดอกลึกดอกเต็มคมกริบเลยใช้ได้อีกหลายปีซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูหลังซ้ายนะครับเม็ดอาร์คปึ๊บอ๋อลูกยางเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ เสาหน้าซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงา มซอกในเดิมหมดนะน็อตเดิมหมดทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับน็อตเดิมหมดทุกตัวนะฮะเสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับสวยเลยนี่สวยมากซอกในแห้งสนิทนะฮะแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดอะไร ภาษีต่อแล้วด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมากหมดมีนานู่นเลยกระจกเดิมของโตโยต้านะเดี๋ยวไปดูเครื่องกันไปมาดูขุมพลังเครื่องยนต์กันเลยนะฮะเป็นดีเซลนะ สองจุดสี่ ลิตรนะ วี เอ็น Turbo ฮะเกียร์ออโต้หก สปีดตัวนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะฮะแล้วก็ยังประหยัดด้วยสิบสี่โลลิตรสบายๆไมล์แท้ สามหมื่น โลครับผมโครงสร้างกันต่อเลยนะครับซอกในฝั่งขวาฮะ มองเข้าไปนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะแก้มขวาสติกเกอร์ยังอยู่ดีนะฮะไม่มีงัดแงอะไรมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะ เบ้าโช้คสวยเลยครับแห้งสนิทซับในสวยแห้งเลยรูกลมคมกริบนะฮะคานขวาก็รูกลมรูคมรูคมนะฮะเบ้าโช้คมองลงไป สาม อาร์ นี่คมกริบเลย คานหน้าแห้งสนิทเดิมโรงงานฝั่งขวาจะมีตัว R แบบนี้ตรงกลางจะมีลูกศรชี้เข้าด้านในนะเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลไฮลักซ์หม้อน้ำเดิมของโตโยต้านะฮะคานหน้าแห้งสนิทรูกลมฝั่งซ้ายตัว L คมๆเลย นะคานซ้ายก็รูกลมรูคมแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะฮะถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้ ด้านล่างเบ้าโช้คอะไรแห้งสนิทสวยงามคานซ้ายคานขวาแห้งหมดนะฮะฝั่งซ้ายแก้มก็สติกเกอร์อยู่ครบนะฮะแผ่นเพลทรุ่นนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายเลยนะฮะนี่ผลิตและประกอบนี่พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับเลขเครื่อง สอง จี ดี นะฮะเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ ซี บี ลงท้ายด้วย ห้าศูนย์ศูนย์สี่หกเก้าหนึ่งเก้าแปด เครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะฮะ เบ้าโช้คแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นด้านหลังกันร้อนยังสวยมากซอกในตัว L คมๆเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะ ฝากระโปรงเหมือนจะมีเก็บสีเบาๆมีถอดบ้างนะฮะมีถอดเก็บสีนิดเดียวแต่ดูแล้วยังสวยนะด้านใต้แห้งสนิทไม่ได้พ่นอะไรนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบกันร้อนยังสวยรูกลมคมกริบนะสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเรียบเนียนสวยงามสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตมีถอดเก็บสีนิดเดียวฝากระโปรงแท้สลักคำว่าโตโยต้า โดยรวมก็ยังสวยเดิมใช้ได้ไมล์สามหมื่นอ่ะฟังเสียงเครื่องกันหน่อย อ่ะเครื่องตัวนี้ยังแน่นแน่นอนนะไมล์สามหมื่นใช้ได้ยาวๆเดี๋ยวไปดูข้างในกันไปเบาะเดิมจริงๆมันเป็นเบาะผ้านะครับแต่ก็เหมือนเดิมฮะไม่ต้องซักเสียเวลาเราหุ้มใหม่เลยเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นหนังเทียมสีดำได้สีเทาให้นี่มันจะได้เข้ากับคอนโซลด้านในดูหล่อดูสวยดูเท่เลยนะครับชุดนี้ของใหม่สะอาดสวยงามแน่นอนนะฮะแผงประตูก็เปลี่ยนจากผ้านะตัวที่เท้าแขนเปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังเทียมให้ส่วนที่เหลือของเดิมโรงงานก็ยังสวยสภาพดี ฟิล์มก็ยังสวยดูดีนะครับยังใช้ได้ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวค่อยๆดูไปฟิล์มด้านหลังขวาก็สวยนะฮะแผงประตูก็สวยเนียนเลยไม่มีริ้วไม่มีรอยมีมือจับช่วยด้วยนะฮะขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนหัวหมอนสามตำแหน่งนะฮะตัวเบาะด้านหลังก็เช่นกันเปลี่ยนมาให้เลยจากผ้าเป็นหนังเทียมสวยๆเลยตรงกลางมีที่เท้าแขนรองวางแก้วน้ำให้นะฮะ ตัวที่นั่งมันจะยกได้นะสำหรับ รีโว่นะฮะด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปยกฝั่งนู้นด้วยนะฮะประตูหลังซ้ายครับแผงประตูยังสวยเนียนดูดีฟิล์มก็ยังสวยใช้ได้เลยนะตัวเบาะนี้ใหม่แน่นอนเพราะว่าเราจับหุ้มใหม่เลยใหม่สวยสะอาดแน่นอน นะตัวที่นั่งยกได้นิดนึงเดี๋ยวดูก่อนยกให้ออกโอเคอัพ ด้านล่างก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะฮะโครงสร้างด้านล่างจะเห็นเลยว่าแห้งสนิทสวยงามนะครับประตูหน้าซ้ายก็สวยครับเนียนกริบไม่มีริ้วไม่มีรอยฟิล์มสวยๆเบาะนี่สวยแน่นอนเพราะเราจับหุ้มใหม่ทั้งคันเลยนะฮะสวยเลย อ่ะลองขับกันสำหรับสี่ประตู PRERUNNER ออโต้นะฮะตัวยกสูงมีบันไดมีมือจับก็ขึ้นไม่ยากนะครับ กุญแจก็เนื่องจากเป็นตัว Entry หรือตัวเริ่มต้นก็จะเป็นกุญแจเสียบกุญแจสำรองมีให้นะฮะไม่ไม่ปัจจุบัน สามหมื่นหนึ่งพัน ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับกลางๆตามสไตล์รถใหญ่ นะ สามหมื่นหนึ่งพัน โล นะฮะ นี่นะฮะ สามหมื่นหนึ่งพัน โลนะอ่ะเปิดแอร์ก่อน แต่ก็ด้วยความเป็น Entry นะเพราะฉะนั้นก็จะได้แอร์แบบธรรมดาธรรมดาแต่เย็นเหมือนกันฮะไม่ต้องห่วงปรับความแรงได้สี่ระดับปรับอุณหภูมิแบบแมนนวลทิศทางสามทิศทางโดยประมาณนะมีไล่ฝ้าหน้าหลังให้เหมือนกัน คอนโซลหน้านะฮะเป็นงานพลาสติกแข็งๆก็ยังสวยเนียนกริบฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรถุงลมนิรภัยคู่พร้อมเบรก เอ บี เอส ครับ แล้วก็ได้หน้าจอแท้ของโรงงานของ โตโยต้า ให้มาเลยมี ยู เอส บี ให้ด้วยนะนี่นะฮะแล้วก็เป็นระบบสัมผัสมี Smart Device Link ด้วยนะต่อโทรศัพท์ต่อบลูทูธได้นะฮะ ก็ เป็นระบบสัมผัสใช้งานก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็แต่ว่าตัวนี้รู้สึกจะไม่มีกล้องหลังให้นะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นนะมันก็จะมีแค่หน้าจอปกติ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแถมแบบติดแยกแขวนตรงนี้ให้สำหรับ จอเอ่อกล้องหลังนะครับ ระบบความบันเทิงก็ตามมาตรฐานนะฮะด้านล่างก็มี power outlet มาให้ซ้ายขวาอันนี้ยังคล้ายๆเจนแรกๆอยู่ร่องวางแก้วน้ำให้มาใหญ่เลยแล้วก็ยังสวยมากริ้วรอยนี่แทบจะไม่มีเลยนะฮะ สวยมากใช้ค่อนข้างรักษาเกียร์ออโต้หก speed นะฮะ มี manual mode เพิ่มลดเกียร์ได้นะฮะมีโหมดการขับขี่ทั้งแบบประหยัดแล้วก็แบบเต็มพละกำลังนะครับเบรกมือก็ตามมาตรฐานกระบะนะครับ ที่เท้าแขนเปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังให้นะครับมันเลื่อนไม่ได้ด้านในมันโล่งไม่มีอะไรทั้งนั้น พวงมาลัยไม่มี cruise control นะฮะ รวมถึงเบาะก็เป็นเบาะธรรมดานะฮะปรับเลื่อนด้วยมือ นะแต่มี multifunction ให้เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้โลโก้ยังสวยวัสดุต่างๆยังดูดีเนื้อพวงมาลัยยังดูดียังสวยนะครับ ปรับได้ ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังโอเคครบสี่ทิศทางฮะกระจกไฟฟ้าสี่บานได้ออโต้หนึ่งบานคนขับนะฮะ central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยมีร่องวางแก้วน้ำให้เอออันนี้ดีชอบนะเผื่อไว้วางมือถือก็ยังได้นะฮะโตโยต้ารุ่นนี้มีแถมกล้องหน้าให้ด้วยนะขอบคุณมาก ไปตามนี้ได้เลยนะเดี๋ยวใส่ S ใส่ เอส ดี card เรียบร้อยแล้วกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยก้านโยกครับด้านบนมีช่องเก็บแว่นแล้วก็ไฟให้คู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งดวง ที่บังแดดเป็นสีเทานะ ขวาเรียบๆซ้ายมีกระจกให้เพดานเป็นสักหลาดสีเทาสวยเนียนใสเลยนะครับ เจ้าของเดิมทำอะไรไปนี่ มองไม่เห็นเลยโว้ยเดี๋ยวก่อน สามหมื่น ครบอีกทีสามหมื่นเก้าเหรอแสดงว่าเขาเข้าตอนสองหมื่นมันลางๆนะฮะเข้าอีกทีเขาเพิ่งเข้ามาตอนสองหมื่นเก้าเท่าที่ดูนะเก๊ะซ้ายด้านบนเป็น cool box นะเปิดให้แอร์ไหลมาได้ไว้แช่กระป๋องเครื่องดื่มได้ด้านล่างก็เก๊ะทั่วไปมีแฟ้มมีคู่มือให้ครบเลยนะครับคู่มือ Navigator คู่มือใช้งานทั่วไปก็มีให้ด้วยนี่ครบเลย สำเนารถกันหน่อย คันนี้มีเล่มเรียบร้อยรถบ้านมือแรกมือเดียวผู้ชายขับนะป้ายกรุงเทพด้วยนะโมเดลผลิตนี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะแต่ว่าออกรถตอนนั้นนี่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง เลยจดทะเบียนมีนา สองพันยี่สิบสอง เช่นกันสีเทาเดิมโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ ซี บี ลงท้ายด้วย สี่หกเก้าหนึ่งเก้าแปด เครื่องยนต์ สอง จี ดี ซี เก้าสี่สองห้าศูนย์หก ดีเซล สี่สูบ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ลองขับกันดีกว่าไปเดินหน้ากันไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวถอยกันไปยาวๆนะฮะ กล้องหลังไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราจะติด แบบแขวนตรงนี้ให้ก็แล้วกันนะอ่ะถอยไปก่อน ปั๊บ ไปแล้ว พวงมาลัยก็เหมือนเดิมฮะตามสไตล์ Revo ก็จะไม่ได้เบามากแน่นๆ firm ๆกระชับ เหมาะสำหรับงานบรรทุกหรือขับทางไกลนะครับเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะฮะสำหรับการใช้งานทั่วไปผมว่าเหลือๆแล้วไม่ต้องถึงกับ สองจุดแปด สองจุดสี่ ผมว่าพละกำลังใช้ได้เลยโอ้ออกตัวพุ่งมาก บบเบรกจึ๊กแน่ช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มแอร์เย็นสบายเครื่อง เดินเรียบอยู่นะฮะวงเลี้ยวอาจจะบานๆหน่อยนะตามสไตล์กระบะ โยกหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเสาเต็นท์จะไม่อยู่นะอ่ะถอยไปนิดนึง วงเลี้ยวบานๆหน่อยนะรีโว่นี่วงเลี้ยวไม่ได้แคบเท่าไหร่ตอนที่เคย test ก็ต้องโยกกันบ้างนะเวลาขับรถในพื้นที่แคบๆอาจจะไม่ได้คล่องตัวเท่ารถเก๋งนะฮะ นะเนี่ยอ่ะไปอ่ะดูดิพอไหวไหมเนี่ย <laughs> ไปแล้วนะฮะ ต้องโยกไหม ต้องโยกไหมค่อยๆกระดึบตึ๊บตึ๊บอ่ะเพื่อความชัวร์โยกกันหน่อยดีกว่านะครับ ก็เข้าใจได้เน้นขับทางยาวนะเน้นงานบรรทุก นะฮะแล้วก็ข้อดีที่สุดเลยของเขาคือมันเครื่องยนต์มันอึดถึกทนมากฮะแล้วก็ค่าดูแลค่า maintenance ค่าซ่อมบำรุงนี่มันถูกมากที่สำคัญมันเป็นรถที่ไม่มาวุ่นวายอะไรกับเรามากมายเป็นรถที่กินง่ายอยู่ง่ายครับสำหรับค่ายนี้ไม่ค่อยจุกจิกกวนใจอะไรกลไกก็ง่ายไม่ซับซ้อน เดี๋ยวไปดูราคากันเลยฮะวันนี้เหลือเท่าไหร่ไป Toyota Hilux Revo นะฮะโฉมใหม่ล่าสุดเลย สองพันยี่สิบสอง หรือเจ้าตัวหน้าบึ้งนั่นเองวันนี้เป็นตัว สี่ ประตูยกสูงครับเป็นเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายทั้งชายหญิงเครื่องยนต์ก็ยังอึดถึกทนเหมือนเดิมเหมาะสำหรับใครที่อยากได้รถคันเดียวจบใช้งานได้หลากหลายทุกอย่างใช้ส่วนตัวใช้ขนของใช้ท่องเที่ยวเหมาะกับทุกสภาพพื้นผิวถนนของประเทศไทยเลยนะฮะแล้ววันนี้ต้องบอกว่าปีก็ยังใหม่ไมล์ก็ยังน้อยนะกับคันนี้เลย สองพันยี่สิบสอง Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Entry PRERUNNER Double Cab Auto ใหม่ สามหมื่น รถใหม่ป้ายแดงนะครับ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทโมเดลผลิตนี่อาจจะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จริงนะฮะแต่เขาได้ออกรถต้นปีเลยต้นปี สองพันยี่สิบสอง นี่ออกรถได้รถบ้านมือแรกมือเดียวครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ สามหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับปกติหน้าร้านนะเราขายอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะพิเศษกันไปเลยฮะสำหรับคนติดตามคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษเราขายเพียง ห้าแส แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โหถูกคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะอ่ะเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะมี warranty ให้อีกด้วยนะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หรือใครอยากจะใช้ warranty ของ โตโยต้า ก็ยังเหลือนะฮะเหลืออีกปีกว่าเกือบ สอง ปีเลยนะยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถนะพิเศษเช่นเดิมเดี๋ยวเราจะเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้นะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยครับสุดยอดกระบะสุดยอดรถกระบะยอดนิยมของคนไทยนะทั้งอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะที่สำคัญค่าดูแลค่าอะไหล่ค่า maintenance ถูกมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้น่าสนใจนะอย่าช้ารีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม